สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
ดูพระด้วยตา ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาว FC หิรัญทุกท่านสวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับการศึกษาพระเครื่องนะครับตามหลักประวัติศาสตร์หลักวิทยาศาสตร์นะครับหลักการและเหตุผลเชิงช่างนะครับ เรายังอยู่กันในการดูพระเหรียญปั๊มนะครับดูพระเหรียญปั๊มนะครับ ถ้าท่านดูคลิปผมท่านก็จะเข้าใจวิธีการดูพระเหรียญนะครับง่ายๆง่ายๆมากครับในการดูนะครับ เราอย่าไปดูตำหนินะครับเราอย่าไปหลงกับตำหนิอย่างเดียวนะครับเพราะว่าพระเก๊เนี่ยเขาถอดพิมพ์มาเนี่ย มีตำหนิอยู่แล้วนะครับวิธีการทำปลอมมี2แบบ ก็คือถอดพิมพ์นะครับใช้ซิลิโคนนะถอดพิมพ์ก็จะเกิดพิมพ์หน้าหลังนะครับแล้วประกบ แล้วก็ฉีดแวตเข้ามานะครับแล้วทำการเหวี่ยงโลหะเราจะได้พระที่ บี้แบนเบอร์บานบวมพวกนี้นะ5บอนะใช่ไหมบี้แบนเบอร์บานบวม5บอนะครับเหรียญจะบวมนะครับตัวหนังสือจะแบนแบนบี้บี้ อะไรพวกนี้เม็ดไข่ปลาบี้บี้นะแบนเบอร์บานเนี่ยเส้นจะบานๆออกไปอะไรพวกนี้นะครับไม่ใช่เลยนะครับเกิดจากการถอดไป แกะพิมพ์ใหม่ครับแกะพิมพ์ใหม่นะครับผมเคยอธิบายไปแล้วนะ ขนาดเรา เซ็นชื่อนะครับสัก10ชื่อเนี่ยยังไม่เหมือนกันเป๊ะ ทั้ง10ชื่อเลยนะครับแล้วนี่งานฝีมือคนละคนทำนะครับ แกะใหม่ครั้งใหม่เนี่ยมันย่อมไม่เหมือนกันเราพยายามจำพิมพ์ให้แม่นนะครับพิมพ์ให้แม่นนะครับเข้าใจหลักการสร้างครับ เราก็จะเข้าใจว่าเหรียญที่ได้ออกมาเนี่ยเป็นอย่างไร หลวงปู่เขียววัดหลงบนนะครับ ปี 2513 นะครับ ข้างหลังเขาจะแกะผิดเป็นหลงมนนะ จริงๆวัดหลงบนนะ ครับ ก็เป็นเหรียญปั๊มเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญปั๊มตัดนะ ข้างตัดนะครับ ไม่ใช่ข้างเลื่อย ข้างตัดนะ เหรียญปั๊มตัดนะครับ ข้างตัด เท่ากับว่าเหรียญเนี่ยนะครับ ถ้ามีการปั๊มเนี่ยหนึ่งอะไรครับ ต้องเกิดความคมชัดของตัวหนังสืออักขระเส้นขอบต่างๆครับเนี่ย หรือแม้กระทั่ง ใบหน้าเส้นจีวรนะครับ รูปหลวงปู่เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยต้องชัดเจนนะครับ เม็ดตา นะครับเนี่ยคมมากเป็นเม็ด พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ เกิดเส้นประกายนะครับ เป็นเส้นเสี้ยน เส้นขนแมว เส้นสายฝนแล้วแต่จะเรียกว่าเส้นอะไรนะครับ เพราะว่าเกิดจากแรงปั๊มกระแทกนะครับเขาเรียกว่า ความเครียดนะครับ โลหะมันเครียดนั่นเองนะฮะ ด้านหลังครับเมื่อมีการตัดแล้วนะครับ เราจะเห็นเนื้อปิ้น นะครับคีบนะครับ พระที่ไม่ได้ใช้เราจะเห็นได้ชัดเจน คีบปิ้นจากอะไรครับ หูเจาะอีกนะครับ หูเหรียญนะครับ ถ้าเขาถอดพิมพ์ไปหูเนี่ยจะไม่เรียบร้อยนะ จะเกิดรอยเละๆเทะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าการถอดไปนะครับ มันจะเกิดเดือยขึ้น ในระหว่างหูเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็ตะไบออกเขาปาดออกนะครับ อาจจะใช้มีดปาดออก ปาดเดือยออก มันจะเกิดเป็นรอย นะครับ เราก็ต้องสังเกตได้ดีนะครับ ใช้วิธีการพิจารณาหลายๆแบบ หลายๆรูปแบบนะครับ เหรียญนี้เป็นทองแดงกระไหลนะครับ เราก็ต้องดูว่ากระไหลเนี่ยแห้ง ทองแดงต้องมีความแห้งด้านเหมือนกัน กระไหลก็ต้องแห้งด้านนะครับ ตามอายุนะครับก็50 ปีแล้ว 50 <coughs> กว่าปีนะครับ ขอบตัดนะครับ ไม่ถือเป็นจุดตายนะครับ อย่างที่ผมบอกถ้าเรารู้ว่าพระสร้างหลายเหรียญเนี่ย ขอบตัดเนี่ยอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรมันทื่อเนาะแล้วก็ต้องรับใหม่ลวดลายก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ผมแสดงให้เห็นไปในหลายๆเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อโสธร09ของมันนะครับ ขอบก็ไม่เหมือนกัน นะครับ สิ่งที่เหมือนกันก็คือพิมพ์นะครับ พิมพ์เนี่ยตัวอักขระนะครับ ที่ปั๊มออกมาแล้วมันเหมือนกันนะครับ ตัวหนังสือหนังหาพวกนี้นะครับ ความคมชัดพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราลงมาดูกันเลยนะครับ หูเหรียญกลมชัดเจนนะครับ เกิดรอยเจาะนะครับ หูเหรียญเป็นลักษณะนี้นะ นี่ครับ นี่หูเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะ สายใต้นะครับ พ่อท่านเขียววัดหลงมนนะครับ ขอบ นะครับ ปั๊มตัดชัดเจนนะ ตัดขาดนะครับ นี่ตัดขาด ขอบตั้งครับขอบรอบๆเหรียญนะมีขอบนะครับนี่ขอบตั้งชัดเจน นะครับ ตัวหนังสือก็ตั้งเหมือนกันนะครับตัวหนังสือเนี่ยจะออก ถ้าลักษณะนี้ท่านเห็นอย่างทอทหารนี่เห็นไหมครับ เขาเรียกว่ากระดูกงูนะครับภาษาช่างนะครับเขาบอกว่ากระดูกงูเขาจะแกะเส้นนี้ก่อน นะครับแล้วก็แกะขอบออกไป นะครับก็จะเกิดเป็นร่องรอยเหมือนสามเหลี่ยมหน่อยนะครับเนี่ย ตัวอักษรก็จะเหมือนสามเหลี่ยมนะครับก็เลยตัวหนังสือก็เลยดูเป็นแท่งๆขึ้นมานะครับ นี่ชัดเจน รอยต่อยันรอยต่อตัวหนังสือนะครับ ในการแกะนะครับเห็นไหม กินขอบเข้าไปเลยนะครับมีกินขอบเบ้าเข้าไปเลยนะครับแล้วปลายสระอีก็เป็นจุดอะไรพวกนี้นะก็ใช้สังเกตเอา มีเส้นแตกคมมากนะครับนี่ แหลมเปียบเลยนะครับบนหัวยอยักษ์ หัวแหวนส่วนใหญ่เราจะเห็นหัวเป็นจุดนะหัวจุดกลมๆนะครับเนี่ยหัวตัวอักษรนะเป็นจุดกลมๆเนี่ยนอนหนูก็เส้นแตกออกมาวิ่งออกมานะ มองดีๆเหมือน หงส์เลยเหมือนคอห่านหัวห่านเลยนะ <laughs> นะครับเนี่ยรอยต่อยันตัวหนังสือนอนหนูเห็นด้านหลังนะ เกิดการทับซ้อนของเส้นนะครับทับซ้อน พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับพื้นเหรียญเรียบตึงดูผิวไฟกระไหลนะครับแห้งดูผิวไฟยังมีเลยนะครับแดงๆกระไหลเหรียญนี้เก็บดีนะครับซีลพลาสติกอยู่ไม่ได้ใช้นะก็แกะพลาสติกออกมานะครับ นี่ ดูความเป็นธรรมชาตินะของเหรียญนะครับดูของพิมพ์มานี่รูปใบหน้าดูใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ตาต้องเป็นเม็ดแบบนี้นะ ท่านดูให้ดีครับตาต้องเป็นเม็ดอย่างนี้เลยครับ เม็ดกลมสวยงามเลยนะ ใบหูปากร่องปากโอ้ชัดเจนมากเลยครับ เนี่ยดูธรรมชาติดูร่องปาก มีขีดใต้ริมฝีปากด้วยตรงคางครับเนี่ยคมชัดเลยนะครับ ใบหูไหลผม โอ้สวยงาม ธรรมชาติสุดๆต้องบอกว่าธรรมชาติสุดๆเลยนะครับเนี่ยไฟนี้ก็วิ่งว่างยังเลย ไม่เปิดไฟมันก็มืดนะครับท่าน <laughs> นะครับก็ไลท์ไม่ได้นะมองไม่เห็นนะครับ หัวไหล่ไหปลาร้าดูกระดูกไหปลาร้าลึกชัดเจนมากนะครับ เส้นเอ็นคอสังกติริ้วจีวรตรงนี้ครับมีเส้นขีด นะ ริ้วจีวร เป็นธรรมชาติมากเลยแต่ละเส้นนะครับนี่ดูความเป็นธรรมชาติแล้วดูความคมของเส้นนะ คมจริงๆคมจริงๆนะครับนี่ แกะพิมพ์ได้ชัดเจนนะสวยนะ ครับ สังกตินี่ก็มีเส้นเสี้ยนเส้นสายฝนนะครับร่องต่างๆ นี่ครับให้ดูแคปไว้นะนี่ครับสังกติ ด้านข้าง เห็นนะมีเส้นคมๆในการ ปั๊มนะครับนี่ จำไว้ครับจำไว้ <laughs> จำไว้ผมดูความคมของเส้นนะครับผมไม่ได้มาดูเป็นตำหนิ นะครับตรงนี้ก็ต้องคมนะนี่นะครับ นี่เส้นตรงนี้ วิ่งวางวิ่งวางนี่ในตำหนินี่ครับ ใต้ใบหูนี่ครับเห็นอยู่นะ ครับจุดนี้เขาก็ดูกันนะครับ เห็นมีทุกเหรียญนะเหรียญที่แล้วผมออกไปก็มีนะครับเหรียญที่แล้วเนี่ย ตรงนี้นะ นี่ครับ ตาเม็ดตานี่สำคัญนะใบหน้านะครับพิมพ์ต้องได้นะครับตัวหนังสือเส้นพวกนี้นะก็ใช้วิธีการดูแล้วกันนะครับจำเอาแล้วกัน แต่ไม่ได้ว่าเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายอะไรนะเรามาดูมันหลายๆอย่างนะครับในการผนวกในเรื่องของดูเหรียญถ้าเราไปนับ จุดตามเขามี10จุดต้องได้10จุดเท่าเขาอะไรอย่างนั้นมันไม่ใช่ <coughs> ไม่ใช่วิธีการดูพระแท้แล้วนะครับโอ้ยมีครบเลย10จุดแต่ความเป็นพระเหรียญปั๊มมันไม่ใช่ไงมันกลายเป็นเหรียญถอดไปซะงั้น นะครับ หูเหรียญนี่ธรรมชาติหูเหรียญครับ เนื้อปิ้นนะมีเส้นเสี้ยนด้วยเนี่ยคมๆเลยนะ เนื้อปิ้นจากการเจาะเนื้อปิ้นจากการตัดขอบนี่ตัดขอบเหรียญชัดเจนนะครับชัดเจน มาไล่กันที่ตัวอักขระครับตัวหนังสือต่างๆนะครับนี่ตัวนะนะครับนี่หัวตรงนี้แหลมเลยนะครับ ด้านข้างจะเกิดรอยเหยียบเหรียญครับบี้บี้เหมือนกันเลยครับนี่ตรงยันกลมๆแล้วก็ตัวอุ นะครับเหมือนเหรียญที่แล้วเลย นี่เส้นแตกคมมากนะครับนี่เส้นแตก เส้นแตกเส้นซ้อนต่างๆนะพื้นเหรียญก็ประกายเส้นเสี้ยนเหมือนกันครับเนี่ยเส้นขีดๆพวกนี้นะ พวกนี้ถือว่าเป็นจุดดูนะครับในพื้นเหรียญนะหลักการปั๊มเหรียญเลย นะครับเนี่ยความคมต่างๆเนี่ยเส้นแตกพวกนี้ใช่หมดเลยครับ มันเป็นธรรมชาติของการแกะพิมพ์ไง เนี่ยท่านดูการแกะ นะมีเส้นแหลมๆแหลมๆเส้นขีดๆที่พื้นเหรียญของขวางเนี่ยนะครับเนี่ย คมชัดมากนะครับ เนี่ยดูหัวตัวอะนะครับ เนี่ยก็แหลมเปียบออกมามีเส้นแตกแหลมๆออกมานะครับรอยต่อยัน เนี่ยครับไส้ตรงกลางครับ เห็นนะ เนี่ยไส้ตรงกลางมีรอยต่อ เนี่ยครับมีรอยต่อ ชัดเจนนะครับ เนี่ยรอยต่อยันเห็นชัดเจนนะครับว่ามีการต่อมีการซับซ้อนมีการ ขีดเกินบ้างอะไรบ้างนะครับนี่ธรรมชาติมากนะครับธรรมชาติ นะครับธรรมชาตินี่ก็คมคมเหมือนกันนะครับ เยอะนะครับเหรียญพ่อท่านเขียวด้านหลังนี่โอ้โหหลายจุดนี่เส้นนี้คมๆเล็กๆเลยนะนี่ตรงนิ้วผมชี้เนี่ย นะครับ ข้างห่วงกลมๆนี่ครับคมมาก เล็กเลยเล็กนะเล็กเรียวนะครับนี่แล้วก็เส้นนี้เหมือนกันนี่แทงเข้ามายังก็เข็มแทงเข้ามาเนี่ย แทงทะลุขอบยันแล้วไป เข้าไปที่ตัวยันอีกนะครับ ธรรมชาติเลย เนี่ยครับรอยเหยียบ เส้นแตก เขี้ยวงูนี่เส้นเขี้ยวงูนี่นะ ตรงนี้ก็มีนะครับ มีหลายจุดนะครับเนี่ยรอยยันรอยต่อยันนะครับตัวการเส้นนี้ก็แตกนะครับเนี่ย เยอะแยะเลยนะครับที่สำคัญนี่พื้นเหรียญนะครับช่วงนี้นะเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้นะครับเนี่ยไล่ลงมา มีเส้นขีดของขวางเนี่ยครับ ของแท้จะเป็นทุกเหรียญนะที่ผมเห็นนะผมเห็นเป็นอย่างนี้เหมือนกัน นี่ <coughs> เขาแยกบล็อกนิยมเนาะอะไรที่สองบี้สามแบนอะไรตรงนี้นะ มันเหมือนโดนตัวแม่พิมพ์เหมือนเนี่ยลักษณะ ร่องของเหยียบเหรียญเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย บี้แบนเหมือนกันแต่นี่ไม่โดนตัวนี้เนี่ย <laughs> มันไปโดนฝั่งนี้นะครับ พระพิธีเดียวกันนะครับสร้างพร้อมกัน เส้นนี้ก็คมๆเลยนะครับเส้นนี้คมๆเนี่ยสำคัญนะครับเส้นนี้ นะบางคนก็บอกเขาดูเส้นนี้อย่างเดียว จริงๆแล้วเราลองดูองค์รวมนะดูรวมๆนะหนังสือมันต้องเป็นแท่งแล้วหัวตัวหนังสือจะเป็นเม็ดๆนะครับเนี่ย หัวตัวหนังสือเหมือนเขาจะ ทำจุดไกด์ไลน์ไว้ก่อนอ่ะแล้วก็แกะ นะครับแกะแม่พิมพ์ นะครับ เส้นแตกต่างๆก็ชัดเจนนะครับเส้น มีเยอะนะเนี่ยเส้นขีดเกินนี่ก็มีแตกตรงนี้ยังขีดตรงนี้ตรงนี้ก็เกินนะครับนี่ นะครับ หลายจุดนะครับนี่หลายจุด หูเหรียญสำคัญครับ เล่นเหรียญก็ดูหูก่อนเลยก็ได้นะครับดูหูเหรียญก่อนถ้าเป็นหูปั๊มในตัวนะครับ โอเคนะครับ ไปง่ายๆเร็วๆนะผ้าเหรียญเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปรวดเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่า เมื่อเราเรียนรู้แล้วเนี่ยมันก็คือหลักการเดียวกันหมดนะครับเรียนรู้แล้วมันก็คือหลักการเดียวกันหมดนะครับว่าปั๊มออกมาเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับในพระพ่อท่านเขียววัดหลงมนนะครับหลงบนหรือหลงมนนะครับเนี่ยปี13รุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับอันนี้เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับต้องแห้งเพราะว่ามีเนื้อทองแดงอย่างเดียวนะ ก็ลอง เช็คข้อมูลดูอีกทีแล้วกันนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีครับท่านใดสนใจนะครับเช่าหา พระเครื่องแล้วหาพระเหรียญสวยๆอย่างนี้นะ ไปบูชาสะสมบูชาหรือจะไปประกวดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่านเข้ามาดูได้ที่ช่อง Hirun Amulet หรือจะไปที่ช่อง ตลาดนัดออนไลน์ byhirunamulet ก็ได้นะครับเรามีพระให้ท่าน เลือกชมศึกษาได้ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ โอเคสุดท้ายก็ขอให้ท่าน รักษาสุขภาพนะครับ ฟ้าฝน ตกบ่อยช่วงนี้นะครับบางพื้นที่ก็ตกแถวใต้ก็ตกกันทุกวี่ทุกวันนะครับอากาศบางที่ก็ยังร้อนอยู่นะครับก็รักษาสุขภาพด้วยกันนะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ